บริหารปีกและขาของไก่เราจะมีวิธีการอย่างไร คลิปนี้มีคำแนะนำไปดูกันครับ ก็สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับครูบ้านนอกฟาร์มในสวน Channel นะครับสำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับผมพูดถึงในส่วนของการบริหาร คอหรือลำคอของไก่นะครับก็จะมีวิธีการไม่ว่าจะเป็นการนวดการยืดต่างๆนะครับที่ผ่านไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเขาเรียกว่าทำให้ ไก่นั้นนะครับ มี กล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆเส้นเอ็นต่างๆที่พร้อมที่จะทำงานก็คือเรานวดและก็รวมถึงการผ่อนคลายของไก่ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงในส่วนของการบริหารปีกและขาของไก่นะครับเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ซึ่งนะครับการบริหารปีกนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการลูบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็มีการบริหารคออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนะครับทำการ โอบนะครับโอบตัวไก่ไว้แล้วก็ยกปีกด้านใดด้านหนึ่งขึ้นก่อนนะครับนะยกปีกด้านใดด้านหนึ่งขึ้นก่อนแล้วก็ ให้ มือนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ นะประคองข้อต่อนะครับข้อต่อของปีกนะครับก็คือข้อต่อตรงกลางของปีกไว้ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนะครับทำการนวดตั้งแต่โคนปีกนะครับนะนวดแต่ตรงหน้าอกนะครับแล้วก็ขึ้นมาที่โคนปีก แล้วก็ค่อยๆนวดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึง ปลายปีกนะครับซึ่งเป็นส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อนะครับค่อยๆทำนะครับนะข้างละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับค่อยๆนวดคลึงนะครับค่อยๆนวดค่อยๆคลึงนะครับกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับหลังจากนั้นให้เปลี่ยนข้างนะครับสลับข้าง ซึ่งแต่ละข้างนะครับก็จะทำคล้ายๆกันก็คือทำอย่างละ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับค่อยๆคลึงค่อยๆนวดให้ กล้ามเนื้อของไก่นั้นเกิดการผ่อนคลายนะครับหลังจากที่เรา มีการออกกำลังกายหรือการฝึกซ้อมนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการบริหารในส่วนของ ปีกของไก่แล้วก็ อย่างที่สองก็คือการ นะครับยกปีกนะครับยกปีกโดยปกติแล้วนะครับเราถ้าถ้าไก่ตัวไหนที่เขาเรียกว่าไม่ ไม่ดิ้นจนเกินไปนะครับเราก็สามารถที่จะ ยกทั้งสองข้างนะครับพร้อมกันได้เลยนะครับซ้ายขวา จับปีกนะครับยกนะครับจับปีกกลางออกแล้วก็ ชิดกันนะครับด้านบนแล้วก็ยกให้เท้าของไก่นั้นนะครับให้สูงจากพื้นนั่นเองนะครับ นะหลายๆคนอาจจะเคยทำนะครับนะหรืออาจจะกางปีกออกมาให้สุดแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับลักษณะของการยกก็คือยกนะขึ้นไปลักษณะนี้นะครับให้ทั้งสองปีกนะครับ ก็จะทำให้ นะครับเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการยืดเหยียดนะครับนะยกสองปีกขึ้นนะครับยกทั้งสองปีกขึ้นมานะครับก็เป็นการทำการยืดเหยียดแล้วก็ผ่อนคลายหรือก็การบริหารกายลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้ไก่นั้นเกิดการผ่อนคลายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการบริหารของ กล้ามเนื้อต้นขา ซึ่งกล้ามเนื้อต้นขาก็ถือว่าเป็นกล้ามเนื้ออีกกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งที่เป็นมัดใหญ่นะครับที่ คอยนะครับทำให้ไก่นั้นเดินการวิ่งต่างๆนะครับแล้วก็ทำการนวดการคลึงนะครับ เบาๆนะครับแต่ละข้างนะครับทำประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ค่อยๆนวดค่อยๆคลึงนะเพื่อให้ไก่นั้นนะครับเกิดความผ่อนคลายนั่นเองนะครับอันนี้คือก็คือลักษณะของการนวด ปีกไก่แล้วก็นวดขาของไก่นะครับถ้าใคร มีลักษณะของการ ผ่อนคลายนะครับที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับหรือใครที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนนะครับก็สามารถที่คลิกที่ลิงก์นะครับด้านล่างนะครับได้เลยนะครับหรือลิงก์ไลน์แอดได้เลยนะครับ นะก็วันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการบริหาร กล้ามเนื้อของไก่ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อปีกและกล้ามเนื้อขานะครับสำหรับ อี พี หน้าผมจะมี สาระหรือเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆอะไรมาให้ เอฟ ซี ฟังนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้ววันนี้สวัสดีครับ